สีเงาสีสวย ครับ ราคาหลักหมื่นนะเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบๆคันขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะ ก็วันนี้ขออนุญาต <laughs> เขาไม่ได้ติดหนวดนะ ก็หลายๆท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับ ว่าช่างบินหรือเปล่า อันนี้ช่างบินนะครับตัวจริงนะก็ <laughs> วันนี้เปลี่ยนโฉมใหม่นะก็อาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูรถกระบะนะครับ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะอยู่ข้างหลังผมนะ เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะรอบนี้นะครับ อ่ารถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มสักนะไป เพื่อไม่เสียเวลาเนาะขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับอ๋อสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ กดติดตามที่ช่องไว้ด้วยนะเวลามีรถเข้ามาใหม่จะได้ทันนะครับ โอเคไป ไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็นี่นะครับเป็นกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะคันนี้ สีขาวเลยกระบะหัวเดี่ยวนะ อ่า เดี๋ยวมาดูโอ้ภาษีนี่เดี๋ยวเห็นเด่นชัดเลยสองห้าหกเจ็ดนะนี่ครับ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะนะครับเดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะ ก็อันนี้วันจดทะเบียนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าสามห้านะเป็นรถปีสามห้านะครับสีขาวนะครับสีตรงเล่มนะเครื่องสองพันห้านะนี่นะครับ อืม บี ดี สองห้านะครับนี่เครื่องนะครับ บี ดี สองห้านะ เลขทะเบียนตรงนะครับเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะเดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีขาวสำหรับใครที่หาอยู่นะรถพร้อมใช้งานมากสีสวยเลยนะครับ สีนี้นะเขาน่าจะทำมาใหม่ครับ ป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบทสี่แปดสามเก้านะครับ อืม สีเงาสีสวย ครับ ราคาหลักหมื่นนะเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบๆคันขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับจะบอกตามขั้นตอนเลยนะ เดี๋ยวดูคัสซีสักหน่อยนะครับ อืมคัสซีนะครับ โอ้นี่สีนี่ น่าจะโดนยางมะตอยนะเนี่ย เดี๋ยวดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ อันนี้มีการชนท้ายด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับพยายามถ่ายให้เห็นแบบ ครบๆเลยนะนะครับนี่ แต่ท้องตั้งหน่อยคันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ พยายามถ่ายให้เห็นแบบละเอียดละเอียดที่สุดเลยนะครับ อยากจะให้ช่างบินแบบเพิ่มเติมถ่ายมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะ ดูคัดซีนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอ หล่มสักนะครับ ดูฝั่ง เปิดประตูมานะครับตามคอนโซลคัดซีต่างๆตามคอนโซลต่างๆประตูต่างๆพูดผิดละ กระจกมือหมุนนะครับ อ๋อใช้งานได้นะครับ อืมกระจกใช้งานได้นะครับ ฝั่ง คนด้านข้าง โอ้สภาพ กิ๊บๆเลยทีเดียว อ่ะ อ๋อประตูปิดเบาๆก็สนิทนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู การขับขี่กันดีกว่าเนาะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เปิดประตูมานะครับ เก็บมาอย่างดีนะ เบาะดีด้วยครับเบาะไม่ ไม่ขาดนะ ไปจะไปทดลอง ดูภายในสักหน่อย อ่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งพัน สิบเจ็ดนะครับเลขไมล์นะ เขาบอกว่าแอร์เย็นด้วยนะเดี๋ยวเรามาทดลองกันสักหน่อย เขาเกียร์ว่าง เบรกมือ เปิดกุญแจมา โอ้แอร์เย็นจริงด้วย นึกว่าโกหกกันนะ นึกว่าจะโกหกกันนะครับแอร์เย็นจริงๆด้วยนะเปิดกุญแจมาก็เย็นเลยครับ โอ้สตาร์ททีเดียวติดอีกต่างหาก โอ้ใช้ได้เลย เออ สตาร์ททีเดียวติดเลยอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแอร์เย็นนะครับ พวงมาลัยเขาบอกว่าเบามากนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ power นะแต่ว่าเบามากไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันนะ นี่นะครับ พวงมาลัยเบามากนะแต่ว่ามันไม่ใช่ power นะแต่ว่าเบานะครับพวงมาลัยเบามากนะ แล้วก็นิ่งด้วยนะครับนี่ปล่อยมือได้เลยนะไม่กินซ้ายกินขวานะครับนะ อ่ามีแอร์ด้วยนะแอร์เย็นเลยทีเดียว อ่านึกว่าจะไม่เย็นนะแต่ว่าเย็นนะ ครับ ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าวัดรอบไม่ไม่ขึ้นนะวัดรอบเข็มหาดไปแล้วนะครับเนี่ยนะ เออเร่งดีครับ อัตราการเร่งดีนะ ใครกำลังหาอยู่เนาะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มสักนะครับ ไม่แกว่งเลยนะครับ แล้วก็นิ่มด้วยนะครับ อ่า ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะ อ่าระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบเลย ครับ ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะไปเดี๋ยวผมจะจอดจอดข้างหน้าไปดูเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับก็ อ่า บี ดี สองห้านะ ฝาแดงแต่ว่าสีไม่แดงแล้วนะ อ่าครับเครื่อง นี่นะ ทำสีมาใหม่แจ๋วเลยทีเดียวนะครับนะ เครื่องเดินเบาปกติไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวดู หม้อน้ำ อืม หม้อน้ำนะครับ อืม โอเค ก็สำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้นะ เจ้าของนะครับ อยู่เพชรบูรณ์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มสักนะ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่หกหมื่นเก้านะ หกหมื่นเก้านะสำหรับใครสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะ แล้วผมจะไปรออ่านคอมเมนต์นะว่าจะจะดูคันไหนต่อจากนี้ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ